วันนี้นะมารีวิว KFC รีวิว KFC โฆษณาให้เขาด้วยเฮ้ยนะแต่จริงๆชอบกิน KFC อยู่แล้วนี่ เทมาดีกว่าไม่ชอบกินไก่แซ่บอะเอาน่องนะนี่เอาน่องดีกว่าขอน่องเลยปะวันนี้รีวิวกับพวกน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มอะไรมาให้รีวิวเราจะมาลองดูนะว่ากินกับพวกน้ำจิ้มอื่นๆแล้วมันเป็นยังไงอันนี้เป็นน้ำจิ้ม KFC ซอสพริกนี่ซอสมะเขือเทศ KFC นะโชยุจากญี่ปุ่นมันจะเข้ากันไหมนะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของร้าน Pongkaidoo เองนะฮะร้านผมเองนะฮะกินกับไก่นะฮะแต่หอมมะนาวนะแต่ไม่รู้กินกับไก่จะเข้ากันนี่คืออะไรอะโคชูจังจากไหนเนี่ย
จากโคเรียค่ะ
โคเรียแล้วมันเป็นปกติมันคือซอสอะไรเนี่ย
มันคือซอสที่เขาเอาไปทำน้ำตอกโบกี
มารีวิวกินกันก่อน มื้อนี้กินไก่ฮะช่วงนี้เป็นเกาด้วย นี่ครับนี่อันนี้ซอสพริกเขาเลย รสชาติที่คุ้นเคย อร่อยซอสพริกมันก็จะหวานๆนะชอบอยู่แล้ว อันนี้ซอส
มะเขือเทศ
เฮ้ย อร่อยอยู่แล้วของ KFC ผมเป็นแฟน KFC นะฮะกินบ่อยมากกินเป็นเกาอะไว้คำหนึ่งปกติกินผมจะกินอันนี้ไงเอามาผสมกัน หนังอร่อยไข่มันทั้งนั้น อันนี้เป็นฝั่งอเมริกา ketchup กับ chili sauce แต่อันนี้เป็นจากฝั่งญี่ปุ่นอันนี้อเมริกาอันนี้ญี่ปุ่นอันนี้ไทยแลนด์นะอันนี้เกาหลีนะโซยุนะฮะ ปิ้ง ต้องจุ่มไป เป็นยังไงวะ เค็มอะไม่ไหล มันเค็มอะโคตรไม่เข้ากันเลยรสชาติมันแบบว่าแย่มากเหมือนกับซอสนี่อันนี้แบบไม่มีเข้าข้างนะผมไม่รู้นะว่าถ้าบอกว่ากินกับน้ำจิ้มร้านตัวเองมันไม่ work ผมก็จะบอกไม่ work นะแต่น้ำจิ้มมันเป็นมะนาวแท้ถ้ามันกินกับซีฟู้ดเนี่ยนะอร่อยอยู่แล้วต้องสั่งเลยนะร้าน Pongkaidoo นะน้ำมะนาวแท้นะแต่นี้มันกินกับไก่ทอดนะ เป็นไงวะนี่ไก่ทอดมาไม่เคยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนแบบอารมณ์เหมือนตุ๊ดจีนอะกินไก่นึ่งจิ้มซีฟู้ด นี่ไม่ได้เข้าข้างนะ <laughs> อารมณ์ตุ๊ดจีนอ่ะเหมือนไม่กินไก่นึ่งกับตุ๊ดจีนนึกออกปะไก่นึ่งตุ๊ดจีนอ่ะ ใช้ได้อยู่คือความรู้สึกมันกินไอ้นี่มาทั้งชีวิตแล้วไงคือมันชินไปแล้วพอมากินน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะแปลกๆหน่อยแต่มันก็อร่อยมันอารมณ์แบบบ้านๆต่อไปอะไรชินจังชินจังนะ
โคชูจัง
โคชูจังปิ้ง มันเยอะไปเปล่าวะเนี่ย หายละ ไม่ได้เสียไหม
ไม่เสีย
มันเหมือนน้ำพริกเผาเมืองไทยที่มันถูกบูดๆอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบสาๆเหล้าไม่ถูกอ่ะไม่ไหวอ่ะเสียใจนะโคชูจังมันไม่เกาหลีเหมือนในซีรีส์เลยวะ <laughs> กินไปนึกว่าเอ้ยดอกไม้บานอะไรอย่างเงี้ยสรุปถ้าให้ชอบกินสุดก็อันดับหนึ่งนะครับมันต้องเป็นซอสของเขาแล้วแหละซอส KFC เนี่ยอันนี้คือแบบจบเลยเนี่ยท่อนเนี้ยเสียดายไก่เลยวะเนี่ย ให้ชินจังชินจังเนี่ย โอ้ยซอสอยากกินตรงนี้ด้วยเนี่ยอร่อยแต่เผอิญมันโดนไอ้ชินจังไปแล้ว คือกับซอสแหละซอสของเขาดีสุดแล้วลองมาคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่สองอันนี้ญี่ปุ่นกับเกาหลีไม่ไหวอะแต่ยังดีกว่าไอ้เกาหลีหน่อยญี่ปุ่นมันก็ยังมีความเค็มๆอะไรเงี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ภาพตรุษจีนขึ้นมาเลยพอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเหมือนกินไก่ไหว้เจ้าอะนึกออกไหม ผมชอบ ทำผสมกันอร่อยเวลาไป KFC นะ เนี่ยเกาหลียังติดอยู่เลย <laughs> ติดหน้าเลยกูนี่นะครับซอส ยังคงฟินอยู่ KFC แฟนพันธุ์แท้อร่อยถ้าไก่ KFC มันอร่อยจริงๆนะคือกินที่ไหนมันก็ไม่เหมือน KFC นะไม่มีใครทำเหมือนนะมันอร่อยจริง บอนชอนมันจะอีก taste หนึ่งส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่าบอนชอนนะ เพราะว่ามันมีความแบบมันหวานอ่ะเราชอบกินไก่แบบนี้มัน original หนังมันอร่อย ขอบคุณนะที่ให้รีวิวไม่มีใครส่งมานะครับไม่ใช่ KFC ส่งมาผมนะน้องๆเอามาให้รีวิวน้ำจิ้มซีฟู้ดได้อร่อยแต่มันต้องกินกับทะเลไม่เข้าอันนี้หรอก กินจนเป็นเกาอะ อร่อย KFC ช่วยส่งตังค่าสปอนเซอร์มาหา KFC <laughs> ถ้าไก่ในเมืองไทยต้อง KFC อยู่แล้วโค้ก ค่าสปอนเซอร์นะ <laughs> เดี๋ยวไปเปิดกินคืนนี้อีก ไก่อร่อยอยู่แล้วครับ KFC เสียดายกินไม่หมดติดได้ชินจังนั่นแหละขอนิดนึงได้ไหมเนี่ยอร่อยใช่หนังเขาอร่อยไม่มีน่องนะเราชอบกินน่องมากเลย แป้งทางงานตรงนี้แป้งทางงาน โอเค KFC อร่อย <coughs> เชื่อมาว่าใครที่ดูจบนะต้องโทรสั่ง KFC ด่วนๆเลย แต่บางคนอาจจะชอบนะแบบซีฟู้ดอะก็กินจิ้มได้นะกินได้ไปแล้วครับ อร่อย